สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่31กรกฎาคมถึงวันที่6สิงหาคม เรามาดูว่าต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเราจะเป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้จะเป็นของชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ย้ำพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดี เรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพจ TikTok Dr.Thames Tarot Card นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องสี สีมงคล สีรถ หรือเรื่องในการออกรถก็เป็นแนวทางให้กับลูกดวงทุกท่านได้เป็นแนวทางได้ชมฟรีๆด้วยเช่นกัน มาลองมาตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะว่าสำหรับชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตนะครับ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคมถึงวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ
Vintage is really the key because it just adds more soul to a home. This like greenish glass vase is pretty. Yeah. We're not going to just take all the vintage pieces and put them in one corner. The plan is to distribute them evenly.
เอาง่ายว่าสัปดาห์นี้ชาวพุธกลางคืนมีเรื่อง คิดไม่ตกกังวลใจ ห้อยหัวคิดยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มเหมือนโดนเอาเปรียบโดนโกงอะไรบางอย่าง ใจในคิดเรื่องการเงินการลงทุน หวังผลกำไรมหาศาลและคิดเรื่องการกู้ยืมอะไรบางอย่าง ช่วงนี้เหมือนต้องแข่งขันฟาดฟันกันสูงนะ ให้ระวังการมีปากเสียงด้วย และที่สำคัญนะไพ่ใบนี้ให้ระวังคนอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้า รวมทั้งถ้าความรักให้ระวังความเจ้าชู้คำว่ารักซ้อนก็เกิดขึ้นได้หรือของรักของเพศที่3ก็เกิดขึ้นได้ ใช้คำนี้เลย และไพ่ใบนี้ยังพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆหรือได้เงินอะไรบางอย่างที่จะเข้ามา และที่สำคัญมีคำว่าไพ่ต่างชาติ ต่างชาติต่างประเทศดีลงานต่างชาติองค์กรต่างชาติ หรือต้องมีการเดินทางไปต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันพุธกลางคืนนะสัปดาห์นี้อาจจะเหนื่อยหน่อยในการที่มีเรื่องให้คิดต้องคิดกังวลใจคิดหลายๆเรื่องนะทีนี้เรามาดูกันว่าชาววันพฤหัสบดีประจำสัปดาห์วัน31กรกฎาคมถึง6สิงหาคมจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตพร้อมกันนะครับ
I'm like a I'm so sorry. It's okay.
สบายดีนะ ชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีดีเลย สัปดาห์นี้เหมือนมีเรื่องลังเลใจกังวลใจอะไรบางอย่างจะไปต่อหรือพอแค่นี้ใช้คำนี้ได้เลยนะครับให้ตัดสินใจดีๆนะช่วงนี้คุณอาจจะคิดเยอะอาจจะโลกส่วนตัวสูงหน่อยนะครับมีเงินมาต้องจ่ายออกอะไรบางอย่างหรือต้องให้ใครบางอย่างหรือรวมทั้งมีคนจะมายืมเงินด้วยใช้คำนี้แต่เรื่องเงินคุณไม่ต้องกลัวสัปดาห์นี้เงินจะเข้าเงินจะดีมากไม่แน่อาจจะได้เงินจากโชคลาภเงินทองก็เกิดขึ้นได้นะครับผมจะมีเงินเข้าอะไรบางอย่างและที่สำคัญจะมีคำว่าข่าวดีอย่างแน่นอนคุณไม่มีข่าวดีอะไรบางอย่างสำหรับชาววันพฤหัสสัปดาห์นี้คุณตั้งตารอเอาไว้เลยและไพ่ใบนี้ทุกๆอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างท่านกำหนดมาให้แล้วไม่ว่าคู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทุกอย่างส่งผล